น้องสิบแซ่บนงเนาะออมมือไปน้องสิบแช่ไปน้องเบิ่งกฝากก็ไล์ก็แช์ในเด้อไป่น้องเนาะเป็นกังใจคิวต่อไปในเด้อไป่น้องเาเบิ่งกันเลยไป่น้องนี่ไป่น้องสิบแช่ไปน้อง่น้องสวนนามไปน้องเสิบแช่น้อง ยังบอกยินกันเลยพี่น้องที่พบกับรายการเซนแนลพี่น้องเนาะข่าวแดงพี่น้องแซ่บเพี่น้องเนาพี่น้องโมูพี่น้องมือนี้พี่น้องลงมือกันเลยพี่น้องนี่ข่าวเหนียวหอนพี่น้องข่าวเต็มติบพี่น้องพี่น้องข่าวเหนียวพี่น้องลงมือกันเลยพี่น้องนี่พี่น้องสดนานพี่น้อง เงินมะเขือก็มีพี่น้องเนียนมะเขือพี่น้องซีบนี้มะเขือพี่น,นนะ้อง Ini maksudnya apa? Hmm. Tidak tahu. Hmm.

ก็เเบิ่งกบฝากกไล่ก็แซงเด้นพี่น้องก็ชับไข่เดเนาะพี่น้องเนาะเดินมาไปน้อง 肯定不一样。 xếp lại phải không tâm mang lên phải không tâm mang lên phải không không นกมะเขือเป็นอออน,น,นอมจะมะเขือในนกมะเขือเส่บหนเป็นกมีพวกบัวเนใส่หลายอย่าง หอ,อมเาอนาะหอมผักบกัวมเอมะมเนเนี่ยหอมไม่เนือหอ,อมไม่ ได um ้หาจกออกายกินกับเคลือก็เสบจตมาเขือไปเนาเสพาไปเนาะ เวลาเบื่อกับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วเพื่อนเนาะเจินคลิปนายพี่นเนงะขอกลาไปก่อนบ๊ายบายพี่นเนงะ